ครับผม A จาก siamautopart.com และ xenonthai.com ครับ วันนี้ผมมาทำคลิปแนะนำการต่อไฟผ่าหมาก นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแก้ไข ปัญหา 2 ข้อ สำหรับการต่อแบบคลิปที่2นะครับคือท่านต้องไปดูคลิปเก่าผมนะครับคลิปที่2นี่มันเป็นการต่อไฟขั้วบวกออกมา จากสายไฟที่ก่อนเข้าสวิตช์ไฟเลี้ยวซึ่งบางท่านหาไม่เจอนะครับผมนี่ปัญหาหนึ่งครับคือหาสายไฟที่นี่ไม่เจอ 2 ก็คือว่า ทำแล้วแต่เวลาเปิดไฟ ผ่าหมากเนี่ยหรือไฟฉุกเฉินเนี่ยไฟมันค้างนะครับผม อุปกรณ์ที่มีเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับผมนอกจากนี้ครับสวิตช์นี้ต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมสวิตช์ กดติด ปล่อยกดดับนะครับผมตัวนี้ครับสวิตช์ไฟฉุกเฉินนี้ต้องใช้อยู่แล้ว แล้วก็ต่อมาครับอุปกรณ์ที่ชิ้นที่เพิ่มเข้ามาคือว่า flasher relay ครับผมหรือรีเลย์ไฟเลี้ยว ครับ ตัวนี้เป็นแบบปรับค่าได้นะครับผม ครับอันนี้1ตัวนะครับ2ก็คือไดโอด นะครับไดโอดเอาไว้ให้ไฟวิ่งทางเดียวนะครับคุณสมบัติไดโอดนี้ท่านต้องไปหาในอ่านใน Google นี้ครับผมจะอธิบายแค่คร่าวๆไดโอดนะครับมีขั้วบวกขั้วลบนะครับขั้วบวกสมมติว่าอยู่ฝั่ง ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับไฟบวกวิ่งเข้านะครับวิ่งเข้ามาแล้วก็ผ่านไดโอดออกไปได้นะครับผมวิ่งทางเดียวครับไฟบวกวิ่งได้ทางเดียวไฟลบวิ่งเข้าไม่ได้ ฝั่งนี้นะครับขั้ว แอโนดเขาเรียกว่าแอโนดครับผมวิ่งไปไฟบวกผ่านมาวิ่งผ่านไดโอดตัวนี้เขา ออกไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาเชื่อม เสร็จตัวเนี้ยครับทำเป็นไฟฉุกเฉิน เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเวลาไฟเลี้ยววิ่งเข้ามาเส้นเนี้ยจะเจอขั้วแคโทดคือขั้วลบคือมันไม่ให้ไฟบวกผ่านนะครับตัวเนี้ยคือพูดง่ายคือวิ่งทางเดียวครับฝั่งนี้ออกบวกออกได้อย่างเดียวลบไม่ได้ฝั่งเนี้ยลบได้อย่างเดียวบวกมาไม่ได้ ครับผมตัวนี้นะครับโครงสร้างมันก็หลักๆโครงสร้าง ไฟเลี้ยวนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ มีสายขั้วลบ2เส้นขั้วบวก2เส้นนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ครับต่อมาก็อีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็นไฟเลี้ยว ครับ คราวนี้ครับผม ต่อมาครับเราจะ ทำการบัดกรีไดโอดนะครับผมขั้วบวกนะครับผมเข้าที่ขากลางของ flasher relay ครับผม ครับขั้ว แอโนดครับผมหรือขั้วบวกเข้าที่ขากลางนะครับผมแล้วก็ปลายของไดโอด2ตัวนี้เราจะมาบัดกรีเข้ากับสายไฟบวกของไฟเลี้ยว นะครับผม สายไฟบวกของไฟเลี้ยว ติดละครับผม บัดกรีเสร็จนะครับผม แล้วเขาเนี่ยขาริมนะครับผมขาริมเนี่ย ต่อผ่านสวิตช์นะครับสวิตช์ตัวเนี้ย ขาริมมันมีแค่2ขานะครับขากลางก็ผ่านไดโอดนะครับแล้วก็ ไปบัดกรีนะครับเข้าสายไฟบวกของไฟเลี้ยวครับส่วนนี้ขากลางนะครับผม ผ่านสวิตช์นะครับแล้วก็ เข้าไฟบวกจากแบตเตอรี่ ครับ คราวนี้ครับผม อันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวอีกฝั่งนึงนะครับอันนี้วงจรจำลองครับท่านไปหาไล่สายไฟ ในรถท่านเองนะครับผม ปิดนะครับคราวนี้ผมจะเปิดไฟ จากสวิตช์นะครับผม เปิดปั๊บ ก็กระพริบพร้อมกันสองข้างนะครับผม คราวนี้ถ้าเราอยากปรับความเร็วแล้วก็ปรับความเร็วได้ครับผม ครับช้า ครับผม เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นสุดๆช้าลง ครับผมตัวเนี้ยครับเขาเรียกว่า Flasher Relay หรือว่า รีเลย์ไฟเลี้ยวที่ปรับค่าได้นะครับผมครับ คือมันต่างจาก คลิปที่2ไงครับก็คือว่าสายไฟบวกจากตัวสวิตช์ตัวเนี้ยเราเอาเข้าแบตเลยครับเราไม่ต้องไปหาสายไฟจากรีเลย์รถที่ก่อนเข้าไฟเลี้ยวเราไม่ต้องหาเส้นนั้นเราไปเข้าไฟบวกเลยแล้วก็ เพิ่มนะครับผมเพิ่มรีเลย์ตัวนี้แล้วก็บัดกรี ครับผมบัดกรีไดโอดเข้ามานะครับผมขั้วบวกไดโอดเข้าขา บนนะครับผมขาบนหรือขากลาง ครับผมขาบนนะครับผมแล้วก็ ขั้วลบของ ไดโอดเข้าขั้วบวกของสายไฟเลี้ยวทั้งสองข้าง ครับผม ไดโอดตัวนี้ตัวละบาทครับหาซื้อได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปครับผม เดี๋ยวชุดนี้ผมจะทำเป็นชุดสำเร็จรูปจำหน่ายนะครับเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่ง ครับผม หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับผม ครับ มีคำถามใดๆก็สามารถถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแล้วก็มีปุ่มติดตามด้านล่างขวาของคลิปนี้นะครับผมมีไอเดียใหม่ๆสินค้าใหม่ๆของทางร้านผมก็จะเอามารีวิวหรือทำคลิปใส่ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับผมผมเอผู้จะทำคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ